สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญค่ะรถสวยย่านมีนบุรี ต้องบอกเลยว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มารีวิวตัวรถเป็น Honda City 1.5 V Plus ปี 17 นะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลย มาพร้อมเลขไมล์ของคันนี้เพียง 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมได้สีดำดุแบบนี้ไปเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ดูรีวิวนะคะมาจาก YouTube ช่องเอิญหรือว่าเข้ามาซื้อรถนะคะคันนี้กับเอิญนะคะ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะต้องบอกก่อนว่าเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะ ตัวรถคันนี้นะคะ ใครที่ซื้อกับเอิญเอาโปรโมชั่นไปเลยนะคะ เงินสดมูลค่า 5,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ผ่านเรื่องผ่านรับรถแล้วนะคะ เอาไปเลย 5,000 บาทนะคะ ให้นะคะให้กับคุณลูกค้าเอาไปเติมน้ำมันนะคะ เป็น gift voucher ให้กับคุณลูกค้าไปเลย โปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะคนที่ดูมาจาก YouTube ช่องของเอิญและมีหลักฐานนะคะ ว่าดูมาจริงนะ เอาไปเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้เดี๋ยวพามาโทรนะคะ ตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลย เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูตัวรถรอบคันนะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถกันเลย สำหรับตัวรถคันนี้มาพร้อมทะเบียน 7กไก่งงู 4342 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย ทะเบียนก็สวย สีก็สวย รถก็ดีนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย 1.5 นะคะ ตัว V คันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้า multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม ล้อมรอบด้วยรังผึ้งนะคะ ช่วยในการระบายอากาศนะคะสำหรับตัวเครื่องได้ดีด้วย มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าที่ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นี่คาดนะคะ เป็นตัวนี้ด้วย นี่สติกเกอร์สีแดงนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกับตัวไฟด้านหน้านะคะ ที่มีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยตัวซีลนะคะ ติดเรียบสนิทแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวกันชนนะคะ ด้านหน้านะ นี่เลย ให้ลูกค้าได้เห็นว่าสีเสมอกันแบบนี้นะคะ พร้อมไฟหน้าที่ใหม่มากๆ ไม่แตกไม่ชำรุดด้วย กระจังหน้าก็ถือว่าสวยๆ ออกแบบดีไซน์มานะคะ เป็นแบบรังผึ้งนั่นเอง ช่วยในการระบายอากาศนะคะ ของตัวรถได้ดีด้วย นี่ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่แตกด้วยให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ มาพร้อมกับตัวซีลนะคะ ซ้ายและขวานะคะ เรียบสนิทกัน เสียงเสมอกันแบบนี้ พร้อมกับตัวแม็กที่จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ two-tone สีดำตัดสีโครเมียม หัวน็อต4รู ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย เดิมจากศูนย์ที่ออกมาเลยนะคะ คุณลูกค้าขาได้ยางปี 2021 เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางปีที่แล้วนะ เป็นยางดันลอปด้วย นี่ โช้คด้านในนะคะเดิมๆมาแต้มสีจากโรงงานเก้งอยู่ครบนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นและมั่นใจนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มตัวรถ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ป้ายภาษีหน้ารถก็ติดให้แล้วนะคะ พร้อมติดฟิล์มสีดำมาให้รอบคันเลย Honda ที่กระจกก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ Honda นะคะ มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้นะคะเดิมๆจากศูนย์ตัวฟิล์มนี่ถือว่าดำสะใจเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่ารถคันนี้สวยจริง นี่ ที่จับเป็นโครเมียมมีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ถ้าเกิดกุญแจอยู่ใกล้มือ Honda ที่กระจกอยู่ครบแบบนี้เลย ด้านหลังก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ด้านหลังตัวรถนะคะ มีโลโก้ Honda นะคะ ติดตั้งให้อยู่ครบให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ เพราะว่าที่นี่คัดรถสวยเกรด A นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่มีด้านหลังมีตัวไล่ฝ้ามาให้ครีบฉลามด้านท้ายก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังนะ สปอยเลอร์หลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ โลโก้ของตัว City และ iVTEC ก็อยู่ครบนะคะ ด้านท้ายของคันนี้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ ทะเบียนรถ 7กไก่งงู 4342 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย ด้านท้ายของคันนี้มีสเกิร์ตด้านหลังมาให้นะคะ พร้อมกับตัวไฟทับทิมคู่หลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ เปิดด้านหลังให้ดูกันเลยดีกว่า เปิดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยกล้องด้านหลังช่วยในการแบบมองด้านหลังในตอนถอยด้วย คันนี้มีในส่วนของตัวผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยนะคะ สลักว่า City ผ้ายางปูนะคะ ก็ถือว่าช่วยให้กับผู้ลูกค้านะคะ วางของได้สะดวกขึ้น นี่ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ ด้านท้ายนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด ฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆแบบนี้เลย พร้อมกับตัวซีลนะคะ กดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด เม็ดอาร์ครูกลมๆอยู่ครบนะคะ ไม่มีสาดสีหรือว่าชนหนักมาแน่นอน นี่ ด้านหลังสภาพสวยจริง นี่มียางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงติดตั้งมาให้เรียบร้อยทางมะพร้าวตัวซีลนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าไมล์เขาน้อยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วย ไมล์ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้ ไมล์น้อยรถสวยนะคะ สภาพเกรด A เลยอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง คิ้วกันสาดติดตั้งอยู่ครบทุกจุดนะคะ Honda กระจกรอบคันเดิมหมดเลยนะ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มสีดำมาให้รอบคันเลยอ่ะ นี่สวยเดิมมากๆเลยนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เมื่อกี้ตกใจนะคะ ถามว่าตกใจใครใช่ไหม นี่เลย ตกใจตัวนี้นะคะ มันจะกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาดูรถกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่าว่า พื้นที่ด้านในนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน พาลูกค้านะคะมาชมตัวรถนะคะ ภายในของคันนี้กันเลยมาที่ผงประตูก่อนเลยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้นะคะ กระจกเป็นบานเลื่อนออโต้ฝั่งของคนขับนะคะ แต่ว่าฝั่งอื่นจะยังไม่ใช่ออโต้นะ นี่มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้นะคะ กระจกเดิมๆประตูเดิมๆด้วย มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ เปลี่ยนช่องได้ที่สำคัญด้านล่างตัวรถนะคะ เขามาพร้อมกับตัวที่รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ อ่ะ ขออนุญาตขึ้นมาบนรถแล้วลองสตาร์ทรถให้ดูกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมหน้าปัดที่จะได้เป็นแบบดิจิตอลนะ นี่ อันนี้คือเสียงที่ยังไม่เปิดแอร์นะคะ คือเงียบมาก เราเปิดแอร์ นี่ เลขไมล์นะคะ 61,186 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลย พร้อมหน้าปัดดิจิตอลด้วย คันนี้ไมล์น้อยไม่พอนะคะ บอดี้ของตัวรถสภาพของตัวรถคือเดิมๆเลย นี่เปิดไฟหรี่นะคะ เขาก็จะหรี่ไฟให้เช่นเดียวกัน นี่ จอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ FM AF ก็ได้เช่นเดียวกัน เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ เพิ่มในส่วนของเบอร์โทรเข้าไปในนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์ปรับเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยแอร์นะคะตั้งค่านะคะเป็นออโต้ได้เลย อันนี้คือเปิดอยู่นะ นี่ แล้วก็เป็น Engine Start เรียบร้อยแล้ว Engine Start เรียบร้อยนะคะ พร้อมเกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลย นี่ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำเพดานด้านบนไม่มียันอักขระไม่มีแบบว่าร่องรอยการขีดข่วนใดๆนะคะ พร้อมกับตัวที่บังแดดมาให้เรียบร้อย มีในส่วนของไฟส่องแผนที่มาให้ 2 จุดของตัวรถแบบนี้เลย กระจกมีให้ทางฝั่งของคนขับนะคะ แต่ว่าคนนั่งจะยังไม่มีนะ เรามาดูที่เก็บของกัน นี่เลยมีที่เก็บของเก็บสัมภาระนะคะ มาพร้อมกับตัวคู่มืออยู่ครบแบบนี้นะคะ นี่ด้านบนให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะว่า ด้านบนคือแบบ สะอาดมากไม่มีคราบเก่าให้เห็นกันแบบนี้ ด้านหลังของตัวรถนะคะ พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆ เพราะว่าส่วนตัวใช้ซิตี้อยู่แล้วนะคะ ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆเลย ใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะคะ ทั้ง 2 จุดของตัวรถด้วยเลยนะคะ นี่สวยเดิมมากๆ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าดูกันบ้างดีไหมแต่ก่อนไปดูห้องเครื่องให้ดูก่อนสคบหน้ารถนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นรถปี 2017 1.5 V Part นะคะ นี่เลย สวยเดิมเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวโครงสร้างเดิมด้วย สวยนะ ใครที่อยากจะเข้ามา test ขับหรือว่ามาดูตัวรถจริงนะคะ อยู่แถวมีนบุรีโทรนัดหมายกับเอิญก่อนก็ได้นะคะ ว่าจะเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่ามา test ขับนะคะ ก็โทรนัดหมายกับเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่า ห้องเครื่องของคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน พาลูกค้านะคะมาดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องเป็นยังไง body เป็นยังไงนะคะ ตัวเครื่องของคันนี้เป็นตัว Honda i-VTEC นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 body ของข้างในตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดมาแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ สภาพคือสวยจริง หัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบแบบนี้เลย พร้อมกับตัวเลขตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ให้ได้เห็นและมั่นใจนะคะว่ารถที่ได้เข้ามาเป็นรถคัดเกรด A นะคะ คุณลูกค้าขาไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้เข้ามาขายแน่นอนนี่ สภาพของตัวรถคันนี้ถือว่าสวยและเดิมมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Honda Civic นะคะแห่ Honda City คันนี้ 1.5 นะคะ V Part ปี 2017 นะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปมาจากการรีวิวของเอิญคลิปนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าได้โปรโมชั่นไปเลยนะคะ 5,000 บาทนะคะ ไปเติมน้ำมันได้เลย ใครที่สนใจนะคะ อยากนัดเข้ามาดูรถจริงนะคะ บริษัทเปิดทุกวัน เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเลย แต่ว่าหลังจากนี้หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลของคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นได้ แล้วค่อยนัดวันมารับรถที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อเอิญนะคะ 097-169-3884 นะคะ แอดไลน์มาสอบถามเอิญของตัวรถคันนี้ได้เลย ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ